สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะป๊ากับแม่กำลังเดินทางไปที่โรงแรม Miracle Grand ค่ะ ก็คือมันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ อยู่แถวๆก็เรียกว่าหลักสี่เนาะ ไปงาน Award Ceremony ของโรงเรียนน้องพริมค่ะ ปีนี้เขาจัดที่ Miracle Grand จริง ๆ แล้วอ่ะ ตอนที่น้องพิมย้ายมาโรงเรียนเนี้ย เราก็เคยไปโรงงานนี้แล้วนะ แต่เขาจะจัดที่โรงเรียน ก็คือไปอ่านดูเนี่ย เห็นเขาบอกว่าเมื่อก่อนโควิดอ่ะเขาก็จะจัดที่ Miracle Grand นะป๊าป๊าตลอด แต่ทีนี้เนี่ยหลังจากโควิดก็ไม่ได้จัดที่โรงแรม แล้วก็มาจัดแยกๆแบบจัดมาจัดที่โรงเรียนเป็นงานเล็กๆแทน แต่ปีนี้กลับไปจัดที่ Miracle Grand แล้วเราก็จะเป็นครั้งแรกที่จะได้ไป เขาก็จะเป็นแบบมีพิธีมอบรางวัล award ให้เด็กๆ มีรอบเช้ารอบบ่าย มีการแสดงของเด็กๆ แล้วก็มีพิธีมอบประกาศสำหรับคนที่แบบจบจากโรงเรียนเขาจบเยีย13 ด้วย มาถึงแล้วนี่ SIS ชั้น 4 เป็น Grand AB ชั้น 4
คือคนตีฉิงอยู่ใช่เด็กจิ๋วไหม
ใช่
ใช่ใช่ไหม
ไม่เคยรู้ว่าเขาตีจริงป้าถามว่านี่ใช่ลูกเราหรือเปล่า
ไม่เพราะเด็กโรงเรียนนี้ทำผมเหมือนกันหมดไง
ทำผมเหมือนกันใส่แมสเหมือนกันใส่ชุดเหมือนกัน ก็มาฮอลล์ใหญ่โตนะคะ แล้วก็เห็นมีพี่ๆเยีย13แบบว่าใส่ชุด มีหมวกบัณฑิตอะไรอย่างนี้ มีหมวกเขาเรียกว่า graduate อะอยู่ข้างหน้าด้วย
เด็กจิ๋วไปตีฉิงแต่เมื่อไหร่คะ
เพิ่งตีเมื่อกี้ค่ะ
เพิ่งตีเมื่อกี้ตีง่ายใช่ไหม แล้วก็โจขิมไหมโจขิม
โชว์เสร็จไปนานแล้วป้าเพิ่งมา
อ้าวเรามาสายเหรอ
ไม่สายนะเหรอ
ใช่ไม่คนอื่นเขามาตั้งนานแล้ว
อ้าวไม่รู้
เฮ้ยก็รอบบ่ายเขาไม่มาบ่ายโมง อ่ะพิมพ์บอกว่าเขามีตีขิมด้วยเขามีโชว์ขิมด้วย แต่ว่า
เรามาไม่ทัน
เรามาไม่ทันเขาโชว์ไปแล้วเขาใส่เขาโชว์ตอนเบรกช่วงระหว่าง ตอนเช้าก็ตอนบ่ายแน่เลย แล้วเรามาใกล้ตอนบ่ายเริ่มไงก็เลยแบบเหลือแต่ตีชิง
Good afternoon,
เลยไม่ได้ดู ตีขิมเลย
ladies and gentlemen. The prizes for English and Geography is Gino. Prize for Mathematics goes to Preploy. Well done, Preploy. I bet you're grateful you're not using a slide rule and you've got a calculator. The prize for Thai language is Prim. And the final prize of this group goes to Bam, and
ไม่มีเสียงกรี๊ดด้วย
เพื่อน กองเชียร์
that is for drama.
งานจบแล้วค่ะ ก็คือว่ามีการมอบ Award Ceremony เรื่องเกี่ยวกับการเรียนและด้านต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย
เด็กจิ๋วได้ด้วย
ให้กับ น้องพิมพ์ได้ด้วยเป็นวิชาภาษาไทย
<laughs>
<laughs> แล้วก็จะมีการมอบเขาเรียกว่าอะไร จบ การศึกษาของ Year 13 graduation ด้วย น้องๆก็แบบใส่ชุดแบบชุดครุยอะไรกันมา เสียงว่าแม่แล้ว
ไปไหนมาหาไม่เจอหนูหาตั้งนาน
อยู่นี่
เป็นไงครับเด็กจิ๋วได้รางวัลด้วย
เอ้ยได้วิชาภาษาไทยไม่คิดว่าจะได้
ครูบอกก่อนไหมเนี่ย ไม่บอกเขาจะไม่บอกใครเลย
เฮ้อ ตอนแรกไม่ใช่เขาบอกเพื่อนในห้องแล้วตอนนี้หนูไม่ได้ไปเพราะหนูมาก่อนไงคะแล้วเพื่อนก็ทำอุ้ยอุ้ยอุ้ยกันตอนที่เขากำลังจะประกาศแล้วปรากฏว่าเพื่อนบอกว่ารู้ตั้งนานแล้วแต่ไม่บอก
อ้าวจริงเหรอ
อ๋อเขาบอกอันนี้โรงเรียน
แล้วมีกองเชียร์หน้าม้ากรี๊ดด้วยเหรอ
ฮะเออหน้ามา
<laughs> น้ำหมาน้ำหมา
ไม่ได้ขอเขากรีดเอง
อ๋อเขาให้กินด้วยเนี่ยเขามีบุฟเฟ่ต์ให้กินด้วย
เอาไปแล้วไปแล้ว
เขียนว่าอะไรคะ
ภาษาไทยได้ไทยค่ะ
End of Year Award
อืม
พลีมาไทย
หนูเคยได้ปีแรกที่เข้ามาหนูก็ได้แล้วทีหนึ่งใช่ไหมลูก
เก่งมาก
ไม่ใช่ primary ค่ะเขาให้ทุกคนค่ะเป็นการให้กำลังใจเด็กค่ะ
อ๋อเด็ก family ได้ทุกคน
ใช่ค่ะ
ตอน secondary ขึ้นมา year 7อ่ะอันนั้นไม่ได้ตอนนี้ year 8ได้ภาษา
อืม
ได้อันนี้
ไทย
ค่ะ
อ๋อคราวหน้าขอเป็นเลข
ไม่ได้แล้ว
เลข <laughs> ฝันไปเลย
อะไรนะอ้าว
เขาได้แต่คนห้องแบบ top top อะ
เดี๋ยวหนูว่าเดี๋ยวหนูก็ได
หนูไม่ได้หรอก ไม่ได้้
อืม อ่ะบ๊ายบาย
กลับแล้วค่ะ
ผมเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว
เมื่อกี้กินไปกินอิ่มแล้วเนี่ยกลับได้